วิสาวิ
เออเอามาเลยให้อยู่ โทษทีอันนี้ยวดยาวไปหน่อย
อาจารย์
นะ
ขอไว้ที่ของหนูก่อนวันนั้นเมื่อคืนนี้มันมันเหมือนมันมันติดเข้ามามันเข้า
เอาตัวเรานะตัวเราโอเคได้ตัวเรานะ
ค่ะ
เอา เอามา เอาเลยเอาทูบมาหนึ่งดอกอธิษฐานนะ
ค่ะ
อ่าบ้านนี้ครับมาบ้านนี้นะทุกคนเป็นแฟนนะครับ โอเค อืม
เปิดแล้วแล้ว
อ่า เอาไป นะ แล้วเราต้องยกทีวีไว้ที่มานะครับวันนี้เราลูกศิษย์ถึงห้าโมงเย็นนะครับพรุ่งนี้ก็รับอีกนะ นะ เพราะจอเข้าใจหลับตาจิตสมาธินะครับคุณตานะ หลับตา เวสะภูสะเวสะภูสะ เวสะภูสะเวสะภูสะเวสะภูสะนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิเรสิเรอรยันโตอรยันโตกายสุติกายสุติอนิจจานิจจากายเยกายเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิเรสิเรอรยันโตเวสะภูสะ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 ไม่โดนนะอาบน้ำมนต์ดีกว่านะ
ค่ะ
ไม่สบายนะไม่สบายใจก็อาบน้ำมนต์นะโอเคนะเอามาอยู่
ไม่โดน อืม
อ่า
ก็
เอาละอืม
มีล่ามด้วยพี่มีล่ามด้วย
ค่ะ
ตามเลยนะโอเค
ได้ค่ะ
ได้ครับเลย
อันนี้น่าจะเบาๆลงๆนะสบายๆเนาะอ่า
เดี๋ยวเรา
อันนี้คือยังไงนะต่อ
ก็กลับก่อนจะกลับก็อยากกลับมาหาอาจารย์ก่อน
อ๋อได้ได้โอเค
จะกลับพรุ่งนี้แล้วค่ะ
พรุ่งนี้เขาเรียก
ค่ะ
lucky เหรอ lucky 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 นะ
ค่ะ แต่อาจารย์ดูให้ทีเมื่อคืนนี้ป่วยค่ะ
lucky อ๋อไม่สบายป่วยนะ
ใช่ค่ะ
โอเคไม่สบายป่วยเด้อนะ
บอกขอแรงขอพลังหน่อย
ขอพลังเด้อขอพลังเอาไปค้าขายนะ
เอาไปค้าขาย ใช่
อยู่เออขอให้มีแรงเขาเรียกอะไรนะเขาพูดภาษาอังกฤษ
have full power
อ๋อ full power เหรอ
ค่ะ
full power full power full power นะ
full of power ค่ะขอให้มีแรงมี
มีแรงสู้ต่อนะ
พลัง Good luck
เออเรื่องเรื่องเรื่องไม่ดีเรื่องไม่ดีให้มันให้มันให้มันหายไป
ค่ะ bad luck ก็ก่อน
อ่าอ่ามีล่ามมีล่ามนะ
ค่ะ
เออจะได้บินไปทำงานต่อให้ขายรถได้หมด
ค่ะ sell ให้
นะรถจะได้ออก sell out sell out sell out อะไร
sell เอา ขอให้ขายหมด
sell out car หรือ car sell out ไม่รู้ <laughs> เออเอานะขอแล้วก็อะไรนะขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง
ค่ะก็ให้ good luck ก็จะให้ good healthy
แล้วก็เดินทางช่วงนี้เดินทางปลอดภัยนะบินบินกลับปลอดภัยบินกลับประเทศไหนนะ
ไปกาตาร์ค่ะ
ไปกาตาร์บินไปกาตาร์กาตาร์นี่เศรษฐีน้ำมันกาตาร์นี่คนรวยอยู่เยอะนะใช่ไหม
กาตาร์ก็เป็นประเทศแก๊สค่ะ
แก๊สเหรอแก๊สไม่น้ำมันเหรอ
คือค่ะเป็นแก๊สเลยค่ะเขาเขาเยอะที่สุดในโลกค่ะ
อืม เขาเป็นประเทศที่ร่ำรวยใช่ไหมกาตาร์
ใช่ค่ะเป็นประเทศติดติดหนึ่งในห้า
ที่หนึ่งในห้าที่ร่ำรวยเขาเขาขายแก๊สใช่ไหม
เขาเขาเขาก็รวย
เขารวยอยู่แล้วกาตาร์แต่เราได้ยังนะเราเราเรา
<laughs> ตูนเร็วๆนี้ค่ะขอให้ค้าขาย
เอาเร็วๆนี้ขอให้รวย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 ค้าขายได้เอาไว้รถให้รถขายได้ก็นี่เนาะ
ค่ะขอให้ค้าขายได้ตอนนี้เศรษฐกิจมันแย่มาก ค่ะ
เออได้ดีๆสบายๆ
ค่ะ
นะสุขภาพดี
มาหาอาจารย์อีก
แล้วก็ happy happy happy
happy happy
happy happy happy
ขอพลังอาจารย์หน่อย
พลังนะอ่าขอพลังนะเอามาพลังมาอ่ามาพลังเด้อนะอ่าให้มีพลังนะสู้ต่อ
ให้อาจารย์ให้อาจารย์ให้กำลังหน่อย
นะ สู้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 โอเคสู้สู้ด้วยนะโอเค lucky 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 เด้อสู้สู้เด้อเออนี่เป็นต่างชาตินะครับเขาเป็นลูกศิษย์ลูกหาผมนะครับเดินทางมาจากประเทศกาตาร์นะโอเค
No, no, it's awesome.
โอ้โห
<laughs> Next test, test.
อ้าวเวสะภุสะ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 โอเค lucky lucky เด้อ
Uh, good.
โอเค good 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 เยี่ยมนะเดินทางนะเดินทางมาได้โชคดีนะ
Okay. Okay.
ค่ะ
กี่วิวไม่รู้ต่อต่อเนี่ยนะ
สี่ร้อยสิบสามค่ะ
สี่ร้อยกว่าแหมไวเหลือเกินนะบ้านเฟสลุ้นโอเคนะเดินทางมาถ่ายให้กัน
Okay. Okay.
นะโอเคนะไปอาบน้ำมนต์นะครับ
อันนี้ไม่ไม่ต้องอาบน้ำใช่ไหมคะ
ก็อาบด้วยกันได้แล้วแต่เลยคู่กันเลยนะจะได้จะได้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะเออเอานะมาคิวต่อ ไปมา
Take shower ค่ะ
No?
Take shower.
อ่า take cover นะครับใครที่จะมาก็มาได้เลยนะครับ นะครับอย่าเกินนะครับอย่าเกินห้าโมงเย็นนะครับอย่าเกินห้าโมงเย็นนะครับผมรับทุกวันเสาร์อาทิตย์พรุ่งนี้ได้อีกวันหนึ่งนะครับเพิ่งพ้นโทษนะครับถามว่าหายไปไหน TikTok ไม่หายไปไหนอยู่เหมือนเดิมนะครับนะไหนรูปรอ
ครับ
นะคุณว่ามึงบรรลุไปแล้วนะยังของขังนะเออเอานะ
ผมอยู่แล้ว
อ่ามาเอาถอดเสื้อก่อนเดี๋ยวกูเป่าไว้ก่อน
ครับ
ถอดเสื้อก่อนเออมึงหน้าเหมือนคนขายหวยแล้วโอ้โหเงาเบี้ยแก้ปลอมใครมาใส่เนี่ย
อาจารย์
อันนี้
ใส่หัวครับ
สำนักไหนไม่ได้ดูดิเอาเอาดูหน่อยดิถอดมาเอออาจจะแท้แหละแต่กูก็ไม่ที่ไหนก็ทราบนะโอ้โหเยอะ เก็บไว้ โอเคความเชื่อคนใส่ไว้เอาเนี่ยหันหลังมาถอดหลังเออมา อันนี้ โหนี่มึงทาแป้งให้ให้ยักษ์มึงได้ไงวะเนี่ย
ไม่ครับผีมันทำให้คันตลอด
อ๋อผีจะทำให้คันโอเคเอามาเอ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 าเหล้าหน่อยไหมเดี๋ยวเพิ่งงงนะครับ สุราไว้ดูนี่มีอะไรผิดผิดกฎหรือเปล่าไม่มีแล้วโอเคเยี่ยมนะมีแต่หมายสารอย่างเดียวช่วงนี้ อะไรกันไม่รู้เอ้ยมนุษย์คนเนาะ มีสักสวย นะ เอา ไอ้หนุ่มน้อย ให้ร่ำรวยร่ำรวยให้หาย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  หาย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  หมดเลย อ่ะมาเอาหน้ามานี่นะโอเคถ้ามีเริ่มกวนอะไรมึงมึงตัดไลท์เลยนะถ้ามันเตือนเตือนอะไรต่างๆนะเสียวที่ผาย นะ เป็นไปได้พูดเพราะๆหน่อย
พี่ยักษ์ พี่ยักษ์ หันพวก
เออขวดขวดขวดเออขวดไว้ทางอื่นเออไปทุกนู้นเออจะเจอเว้ยยักษ์เว้ย อะไรก็ได้นะอย่าเพิ่งตรงนี้ บอบบางเหลือเกิน ค่อยๆหน่อยนะก็สามารถมาได้นะทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะไม่ต้องจองคิวเลยนะอาการเหลืออยู่เป็นไงบ้างไหนบอกสิ
เออ
อาการตอนนี้
โดนปลุกมาอีกแล้วเนี่ยครับผี
ปลูกแล้วนะ
โดนผีเห็นหมอผีเขาส่งผีมาอีกแล้ว
โดนผีแล้ว โอ้โหส่งยังไงวะกูถามก่อน
ก็มาเล่นนะครับ
มึงรู้ได้ไงว่าส่งมา
เออผมโดนแบบอะไรนะทำอะไรมันจะเร็วกว่าปกติครับ
ยังไง อะไรนะ
ทำอะไรต่อแล้วมันจะเร็วกว่าปกติ
ทำอะไรต่อแล้วจะเร็วปกติคือแบบไหน
ครับก็คือทำวางอะไรเงี้ยมันจะเร็วกว่าปกติ
วางอะไรจะเหลือกูงง
คือ คือใช้ชีวิตครับมันจะเหมือนกับ
ไม่
เร็วเหมือนกับอะไรนะเหมือนมีผีมาช่วยทำอะไรให้มันกว่าปกติ
อ๋อทำอะไรอ๋อทำอะไรฉับไว
ครับผม
แล้วเขากูถามก่อนว่าหมอผีได้ทำเรื่องอะไรทำอะไรไหมกับหมอผี
ไม่ได้ทำเขาต้องการวิญญาณผม
ทำไมต้องการวิญญาณ
เอาไปเป็นผีต่อนะ
แล้วมึงไปทะเลาะกับหมอผีตอนไหน
ไม่มีครับ
ฮะ ก่อนกูเริ่มงงมึงบอกว่า หมอผีต้องการวิญญาณเองใช่ไหมเองต้องมีเรื่องกับหมอผีก่อน
ไม่มีครับ
ไม่
อ้าวแล้วมึงไปเรื่องหมอผีทำไม
ไม่ตรงนี้ก็ได้
ก็เขาทำของใส่
ตรงนี้ก็ได้
อ้าวแล้วก็มึงบอกมึงมีเรื่องเขาแล้วมึงรู้จักหมอผีมึงรู้จักเขาเขาทำได้ไงอ่ะเหตุผลมึงต้องมีเหตุผลเว้ยที่มาที่ไปบอกบางทีจิตใจเราต้องเข้มแข็งอ่ะมึงมึงบอกง่ายๆแต่ว่าเฮ้ย หมอผีทำของใส่ถูกป่ะ
ครับ
แล้วหมอผีเนี่ยการทำของใส่มันต้องใช้ค่าจ้างแพงนะหมื่นสองหมื่นเนี่ยนะการทำแบบเรียกวิญญาณเรื่องต่างๆมันต้องมีค่าพิธี ค่าครู นะถูกไหมแล้วก็มีมีค่าพิธีมีพวกบวงสรวงหมูเห็ดเป็ดไก่อะไรต่างๆเราต้องหวังได้อะไรในตัวเจ้าเจ้ามีเงินในบัญชีติดตัวหรือว่ามีเงินสูงสุดตอนนี้กี่บาท
เขาต้องการวิญญาณครับ
วิญญาณทำไมต้องการวิญญาณเจ้า
ก็เอาไปเป็นผีเป็นข้าเป็นแบบ
ไม่ใช่แล้วเองจะทะเลาะหมอผีคือเองจะทะเลาะเองไม่ได้มีเรื่องกับหมอผีเจ้าวิญญาณเองทำไม
ใช่ใช่เขาเขาก็ต้องการเหมือนกับบริวารเอาผีไปเป็นบริวาร
บริวารอะไรคือยังงงเลยคือมันคือเองเองต้องเข้าใจเว้ยแล้วเองรู้ได้ไงดีกว่า ให้บอกเองมา
ก็ผีเนี่ย
ผีบอก เออเอาแล้วทำไมผีทำไมต้องเอาวิญญาณเจ้ามาวิญญาณเจ้ามีพลังหรือว่าไงถูกป่ะทำไมเขาไม่ไปเอาพวกพวกพวกวิญญาณของผีที่ตุยโหงมาเลยอะ ที่แบบกูง่ายเลยทำไมเขาต้องเอาวิญญาณคนเป็นด้วยหนูบอกว่าหมอผีเนี่ยที่เขาเอาวิญญาณเนี่ยเขาเอาวิญญาณของ เราที่ตุยแล้วเอามาทำเขาไม่ได้เอาวิญญาณของมนุษย์ไปไปเป็นผีรับใช้
ใช่เขาเขาก็ส่งผีตายโหงมาให้แบบให้ผมตายไปด้วยไงเพื่อให้ผีตายโหงเนี่ยมาฆ่ามาฆ่า
ฮะ ใครเป็นคนบอก
ก็จากเนี่ยจากผีไงผีบอก
เองก็คือคือเจ้าต้อง manage ไว้เจ้าต้อง manage ความคิดอะไรต่างๆใช่ไหมเมื่อก่อนที่เจ้าเคยยอมรับว่าเมื่อก่อนเจ้าเคยเสพยามาก่อนถูกไหมแต่ตอนนี้เจ้าเลิกแล้ว
ครับ
ถูกป่ะเออเจ้าไม่ต้องเจ้าต้องเขาเรียกอะไร เราให้กำลังใจเองเว้ยเรื่องพวกนี้แต่ในบางอย่างเจ้าต้องเข้มแข็งทางจิต
ใช่แต่นี่มันแบบของไง
คือคือคือมันคือเองเองต้องเข้าใจว่าเอาจริงๆคนที่น่าจะโดนของน่าจะเป็นข้ามากกว่าเพราะข้าเห็นที่แจ้งข้าทำคนมาเยอะอะไรต่างๆข้าช่วยเหลือคนมาเยอะถูกไหม
ครับ
เออแต่ทำไมข้าไม่เห็นโดนอะไรต่างๆถูกไหม จริงป่ะถามว่าอันนี้มันคือความเชื่อเจ้าว่าเฮ้ยผีมาบอกว่า หมอผีเขาอยากได้วิญญาณของผมเพื่อเป็นค่ารับใช้ ถูกไหม
ครับ
ญาณอื่นเยอะแยะนะเว้ยการตุยในแต่ละวันนั่นโคตรมากมายเลยรถชน โน่นนี่นั่น อะไรต่างๆมากมายกลไกที่ว่าโหทำไมต้องหลอกพระเจ้า
อ๋อไม่ใช่ ครับ
คนอื่นก็มี
ไม่แน่ใจว่าเพราะเขาได้ทำของใส่ผมหรือเปล่านะ
แล้วคือหมอว่ามันต้องเป็นโจทย์มันต้องมีโจทย์มันต้องเป็นทะเลาะกันแหละแต่ผมดูแล้วอะนะครับมัน
คือผมผมผมโดนกันบ้าน
เขาเรียกอะไรมันไม่มีมันไม่มีแรงจูงใจแล้วไม่มีเหตุนะ
อ๋อไม่มีมูลใช่ไหม
ไม่มีมูลเลยคุณไม่มีเหตุเลยที่มันจะต้องทำของใส่กันอะถามว่าบางอย่างอะผีมันก็หลอกได้นะหรือในบางอย่างอะอะไรบางอย่างในตัวเรามันก็หลอกเราได้นะทำให้เราปั่นป่วนทำให้เราแบบคิดมากทำให้เราแบบนอนไม่หลับนู่นนี่นั่นต่างๆก็อย่าไปฟังมันดิ
แต่ว่าคือ
อืม ผมจะบอกว่าอย่าซีเรียสตอนนี้เราตุยยังไงเราไม่ได้ตุยอะไรเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมถูกไหมล่ะเออเราจะทำอะไรต่างๆมันก็อยู่กับตัวเราตอนนี้ บอกแล้วว่าเออโอเคคุณสักยันต์อะไรต่างๆปกปักรักษา ถูกไหม
ครับ
คุณไม่คิดว่าเขามาบอกเราว่า หมอผีทำใส่หมอผีจะเอา วิญญาณไปรับใช้ หมอผีต้องการที่ให้เราตุยนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆมากมายรู้ได้ไงเขามาบอกเราทำอะไรเร็วปกติคือมันเป็นเหตุผล ที่แบบ อืมนะอาจจะแบบรู้ได้เฉพาะตัวคือ คือถ้าเกิดแบบเขาอยากได้มรดกเราเรามีมรดกเราเป็นทายาท
ครับ
ตระกูลมีสมบัติ
อ๋อไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้น
ขึ้นเห็นไหมถูกป่ะมันมันต้องมีเหตุเว้ยหรือไม่ก็
ใช่
เรา หล่อเหลาหรือว่าเรามีมีมีแฟนเยอะมีเมียเยอะเมียต้องการในตัวเราอ่านี่ก็โอเคผู้หญิงก็อยากจะได้ในตัวเรา ว่าอยากจะเรียกคนรักกลับมาอะไรต่างๆมากมายหรือแม้กระทั่งเราไปในสถานที่บางอย่างแล้วมันจะมีพวก วิญญาณ ใช่ไหมเขาไอ้นี่อยู่ต่างๆเนี่ยเขามาเกาะแกะเราต่างๆเราก็มัน คือเหตุผลต่างๆที่บอกนะโอ้โหเชี่ย นะมันก็อยู่กับจิตเองละ
ครับ
ตอนนี้จิตที่มันต้องเข้มแข็งแหละ มันสอนมาเยอะมากเลยแบบนี้ ถูกภาวะเรื่องผีหลอกนะนี่บอกผีหลอกนี่เราเราเราก็หลอกตัวเราเองนะ ผีถูกป่ะเราคิดว่าเฮ้ยแม่งผีมันบอกเว้ยว่ามันจะเอาเราไปนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆมากมายแต่ตอนนี้ไม่เห็นเอาไปได้เลย มันก็เอาไปนานแล้ว
จบไลฟ์ก่อน มีเตือน
เตือนด้วยเหรอ
จบค่ะหนูจบแล้วค่ะหนูจบเอง
มันเตือนได้ไงวะ
ไม่รู้ค่ะมันขึ้นมันเด้งมา
มันเด้งมา
ว่า
ไม่รู้คำพูดไม่รู้ค่ะมันมันเป็น
คนดูเยอะไหม
อันนี้หนูเลยจบจบก่อนแล้วค่อยใส่ใหม่
เอาจบเลย แล้วก็ใส่ใหม่จบเลยแล้วคือแบบจริงๆเว้ยที่บอกมันไม่ใช่วิคนดูกี่คนนะ
ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยกว่าที่แม่งพวกนี้มันแสดงว่ามันแค้นฝังหุ่นหรือไงวะ ยิ่งกว่าผีให้มันดูคนนี่ยิ่งกว่าผีอีกไอ้สัตว์เห็นไหมจ้องแม่งจะทำอะไรต่างจริงๆไม่กูพูดตรงนะเว้ยกูกูถึงบอกแล้วว่ากูทำมาเยอะแล้วแต่กูลองดูให้ก็ได้
เตือน
มีได้สบายใจแต่อีกอย่างนึงเนี่ยคือไม่เป็นไรไม่เป็นไร คืออย่างที่บอกอ่ะ คือถ้าเกิดมันเริ่มขึ้นเตือนอ่ะคุณอย่าคุณอย่าแช่เฮ้ยมีบอกอะไรให้หน่อย
มี
เขาเตือนว่าอะไรนะ
เตือนอ่าอะไรนะเป็นเป็นภาษาอังกฤษอะค่ะหนูก็เลยลอง
อ๋อไม่ใช่ภาษาอังกฤษขึ้นมามันแค่กดไอ้นี้ตัวเดียวมันจะหน้าหน้าจอมันจะดับใช่ไหม
โอเค ใช่ค่ะ
หน้าจอจะดับมันไม่ได้ขึ้นเตือนนะภาษาอังกฤษอ่ะ แต่ช่างมันเถอะ
มันเป็นเตือนว่าตกลงหรือไม่ตกลง
อ๋ออัปเดต
มันตัวอัปเดตมันเป็นตัวภาษาอังกฤษต้อง
ตัวภาษาอังกฤษอ่ะเออใช่น่าจะอัปเดตแต่ไม่เถอะปล่อยไปแล้วกูก็ยังงงเลยนี่
เพราะมันกำลังเอียงกันอยู่ด้วย
เออช่างมัน มันมันมันเป็นไอ้นี่มันเป็นมันเป็นในตัวมันจะมีปุ๊บแล้วหน้าจอจะดับไปลุกไปใช่ไหมหน้าจอหายไปดำอ่ะมันต้องกดคำว่ายังไม่อัปเดตเออเบอร์เป็น
เอาออกไปก่อน
ออกแล้วก่อนให้มันแบบนี้แหละก็คือก็คือทางนั้นที่บอกนะ อย่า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 ไปอย่าไปอย่าไปซีเรียสดูให้ไหม สบายใจนะ
เดี๋ยวคุยแต่เราโดน
อ่าได้โดยนะหลับตาเวสอภูสอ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 อนิจจานิจจากายกายเจโตเจโตวิติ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 เสวเสอะไรโตอะไร สอภูสอเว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 สอภูสอไม่เอาเองเวสอภูสอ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 นิจจานิจากายกายเจโตเจโตวิติวิติวิติเสวเสอะไรเวสอภูสอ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 สิ่งที่ไม่ดีออกไปเด้อเวสอภูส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 อ เวสอภูสอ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 เวสอภู สะเวสะหุสะ เวสะหุสะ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  เวสะหุสะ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 เวสะไป เออมันจะสบายใจนะไปเวสะหุสะเวสะหุสะ เวสะหุสะเวสะหุสะเวสะหุสะ เวสะหุสะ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  เออเอามึง เออไปอาบน้ำมนต์อีหอกหักอาบน้ำหน่อยเว้ย
ใช่มัน เหมือนเขาค่อยๆส่งมาใหม่จริงๆเลยอ่ะ
เออส่งมาใหม่ก็ได้
ผมก็ไม่รู้จะแก้ไง
มึงก็สู้ดิมึงแก้มึงสู้มาเลย
เนี่ย <laughs> รบกวนอาจารย์ไหวเลย
เออได้ไม่เป็นไรหรอกมาได้ไอ้เหี้ยสู้เลยเอามึงบอกตรงนี้มึงต้องชนะความกลัวแล้วต้องชนะความกลัวได้อะไรก็ทำมึงได้จบ
ใช่ใช่มันจะทำมันมี
เชื่อกูมึงอย่าไปกลัวดิมึงกลัวทำไม
มันมีจิตหลอกไงที่อาจารย์ตีจิตหลอกให้ผมอ่ะก็ยังมียังส่งมายัง
เออ เอออย่าซีเรียสนะเชื่อกูดิเดี๋ยวก็ดีขึ้นไป
เอาครับ
เอามาคิวต่อไปมา
ผมต้องตัดด้วยนะ ตัดหมด
เออมานี่เป็นอะไรเลยมาเลย ชัยภูมิเลยเหรอโอ้โหทางเลยเหรอจ้างเซ็ตมือเองเลยลูกเป็นโยเลย
แรง ตายไม่เคย
อะไรนะ
ไม่
เคยมายัง
ยัง
ครั้งแรกมาแรงเหรอเหรอ มาแรงไงบอกดิ
แล้วเมื่อคืน
มันคือเป็นยังไงมาแรงไหนบอกหน่อยดิ
ตายมันไม่เห็นพอแล้วหรอกมันตายแบบ
ยิบยิบทำตัวโอเคแล้ววันนี้ก็เลยพามาความสบายใจ
ตายหลาย
เชื่อไหมไปหามาหลายที่ยังไง
ครับหลายทีละ
โอ้เขาก็เอาไม่ออกแล้วบางทีอาจจะเป็นโรคเวรโรคกรรมก็ได้จะไปเผาทั้งรังแม่งมันไต่เรานะยิบอะไรมากมายเดี๋ยวไว้อาเกียร
ไป
เออ นั่นแหละละหมาด ไอ้หนูไอ้เหี้ยมึงอย่าไปกลัวมึงเชื่อกูดิเออ
ครับขอบคุณครับอาจารย์
มึงอย่าไปกลัวมันอย่าเชื่อ
ใช่
อธิษฐานเนาะ
ใกล้ๆหน่อย
ใกล้ๆนะ หลับตาลงเลย เวสะหุสะเวสะหุสะอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติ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 เสเวเสเวอะไรยันโตอะไรยันโตกายสันติกายสันติอนิจจานิจจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติวิติเสเวอะไรยันโตเวสะหุสะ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 คือเขาไม่ได้โดนของอะ แต่ว่ามันมีไต่อะไรต่างๆมันเป็นวิบากกรรมของเราอะนะที่มันทำให้เรารำคาญอะ คือไปหาที่ไหนก็ไม่หายหรอกเอาจริงมันจะเป็นอย่างนี้แหละของเขาอ่ะ
หายทั้งวันทั้งคืน
เออมันน่ารำคาญอะเนาะมันเป็น feel ของเราเองอ่ะ
บางทีเรานอนทีเราตกอยู่บ้าน
ผมเข้าใจคือไปลองไปขอโทษดูแล้วกันลองขอขมาไปเอาสารเอาธูปมาสี่ดอกแล้วเพิ่มมาขอขมาก่อนแล้วกันขอให้มันเบาลงแล้วกันแล้วอาบน้ำมนต์ล้างไปนะขอให้มาที่นี่แล้วขอให้เบาลงเพราะในบางอย่างมันก็ยุ่งไม่ได้อะอยู่ที่บากกรรมของเขาอ่ะ
นอนปุ๊บ
เออ มันน่ารำคาญอะไรต่างๆนะ บางอย่างที่เป็นวิญญาณมาสู้กันเลยสบายให้เป็นคุณไสยมันออกมาเลยดีกว่าใช่ป่ะ แล้วมันเป็นแบบนี้มันก็ คนละ feel อ่ะ เออบอกไปขอขมาเด้อด้วย อดีตชาติปัจจุบันชาติต่างๆที่ข้าพเจ้าเคยได้ทำมาอธิษฐานต่อหน้าปู่เนี่ยขอให้ข้าพเจ้าหายถ้าหายก็จะบนอะไรก็ว่าไปนะดีกว่าแล้วอาบน้ำมนต์ล้างออกไปในวันนี้ขอมันจบแล้วกันขอให้มันเบาขึ้น ถ้าเบาขึ้นก็จะมาใหม่ก็ว่าไปอย่างนี้ดีกว่า นะแต่ถ้าไปหาที่อื่นนะเขาก็บอกว่าโดนของอ่ะ มันเป็นวิบากกรรมที่เจออย่างเงี้ย เจอบ่อยแบบเนี้ย
ตายหู
มันน่ารำคาญ
หูออกตาดู
เออแต่ไม่เห็นตัว นั่นไงเขาบอกแล้วไม่เห็นตัวหรอกโอ้โหออกตาเราก็รำคาญมันเป็นแบบนี้เยอะนะไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะพี่คนเดียวนะไม่ใช่ไม่ใช่เขาคนเดียวนะผมเจอเยอะนะแบบเนี้ยเจอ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 เนี่ยแต่ว่า
วิบากกรรม
มันคือวิบากกรรมจริงๆอ่ะเออที่บอกบางทีเราไม่รู้หรอกเราแม่งไปเองในในชาติที่แล้วเนี่ย
ผมเคย เคยไปอยู่ หาฤาษี
อืม
แกเคยบวชเป็นพระ
อืม
แล้วแกสึกเป็นฤาษีอยู่ในวัดนั่นแหละ
อืม
แกบอกไปรักษาไม่หายอาจารย์ยังไม่หาย
ไม่หาย
บอกไปบวช
คือคือถามว่าถ้าเกิดเราเราเรายอมรับนะเรายอมรับว่าในกรรมที่เราเคยทำมาในอดีตชาติได้
ยา ครับ ครับ
เราก็ต้องยอมทรมานคนนะ เพราะบางทีเราไปทำเขาชาตินี้เขามาทำเราแค่นั้นเองยอมรับไปแก้ที่ไหนมามันก็แก้ไม่ได้หรอก แก้ไม่ได้บอกมันแก้ไม่ได้นอกจากมันจะเบาบางแล้วมันเทาไปถึงบอกเอามาขอขมาขอโทษขอโทษเสร็จปั๊บไปอาบไปล้างก็แค่นั้นเองไม่ใช่ว่าเก่งไปช่วยได้ทุกเรื่องก็กรรมของเจ้าไงล่ะเออ ฆ่าคนตายต้องติดคุก ใช่แค่นั้นเองถูกป่ะมันก็
ไปหาอาจารย์
ลักขโมยไม่มีมันมันไม่ได้นอกจากบรรเทาอาบน้ำอาบท่าบรรเทาอาบน้ำมนต์อะไรผ่อน
ยิ่งทำยิ่งแรงอ่ะ
อย่าไปทำอืม
ยิ่งไปหาอาจารย์ยิ่งแรง
ไม่ไม่แล้วแต่นะถ้าเกิดคุณหาที่อื่นผมบอกเลยช่วยไม่ได้
ครับ
ช่วยไม่ได้ครับ มันต้องทน
ครับ
มันเป็นวิบากกรรมของเราแหละมันก็อยู่เรียนรู้อยู่ร่วมกับมันไปอาช่างมันเถอะ
ครับ
กูรำคาญก็ไปเจอตัวนี้เราไม่เราไม่ไม่เห็นตัวมันเป็นตัวเวรตัวกรรมมันไปเห็นได้ไง
ไม่เห็นตัว
กรรมของคุณนะคุณรู้ได้คนเดียวด้วยซ้ำไปถ้าเกิดมีตัวเนี่ยคนอื่นก็ได้เห็น
ครับ
นี่ไม่มีตัวหนึ่งก็ไม่เห็นแต่เรารู้ว่ามันมี ไปว่าใครก็ว่าบ้า ใครก็ว่าโอ้ยเหี้ยบ้าเว้ยมึงคิดไปเองนู่นนั่นถูกป่ะ เราก็อยู่กับกรรมของเราแล้วกันวันหนึ่งเดี๋ยวมันหมดเดี๋ยวมันหายไป ยิ่งดิ้น ยิ่งหนัก
ครับยิ่งดิ้นยิ่งหนัก
เออยิ่งดิ้นยิ่งแน่นเขาจะยิ่งดิ้นยิ่งแน่นเหมือนเชือกที่ผูกอะยิ่งดึงยิ่งแน่นเราปล่อยไป ใช่มันเดี๋ยวมีคนใดคนหนึ่งวันหนึ่งมีใครมาคลายได้มันจะได้คลายง่ายกว่าเดิมถ้าเกิดยิ่งไปแก้มันยิ่งแน่นนะอาบน้ำมนต์ดีกว่าเนาะเชื่อผมโอเคไปไปไป
เอาทูบ
ไม่ได้บางทีเราไปอวดเก่งไม่ได้ของ อย่ายุ่งกับเขาไม่ได้ก็ไม่ยุ่ง เนาะ
ตัวบริจาค
อ้าวขอบคุณมากที่หยอดเด้อ น่ารักจริง อาบน้ำมนต์เด้อโอ้ยหมายมาแล้วนี่สัตว์เอ้ยว่าว่าอ่าโอเคไปก่อนไปไปนั่งพักอะไร